คำเตือนคลิปนี้เราเล่นไว้นานแล้ว เนื่องจากไอ้ข่อยนั้นไปพักร้อน ซึ่งถ้ามีการอัปเดตหรืออะไรยังไง คุณจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่องดีโปรนะครับแล้วตอนนี้ก็กลับมาเกม TABSGAME ต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นตัวละครเซนต้านะครับนะซึ่งจริงๆผมจะมาสร้างนะครับผมไม่ได้จะมาเล่นเล่นทั้งเล่นทั้งสร้างนะพูดผิดเอาล่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับนะแต่ก่อนที่เราจะสร้างเซนต้าผมขอหมุนทีนึงก่อนเพื่อความหมั่นไส้อยากเห็นเซนต้าเมาโอ้โหอะไรเนี่ยไอ้คอย ตอนที่เราคุยกันไม่ได้มีอย่างนี้นี่เป็นวัฒนธรรมนี่โอเคไม่เมาว่ะ โอเคเริ่มจากการแต่งสีนะครับนะต่อมาก็หมวกนะครับใส่หมวกให้ซานต้าก่อนแล้วจากนั้นเราก็แค่เติมหนวดให้ซานต้าดูรกลุงลังหน่อยนะครับนะจากนั้นเราก็เติมหนวดให้คุณลุงซานต้าเรานะครับนะที่จริงผมอยากให้มันดูรกลุงลังเลยนะเอาเพิ่มอีกไหมเป็นอย่างนี้ไหมโอ้โหโคตรรกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไหมแบบนี้ไหมท่านผู้ชมแบบนี้ก็สวยดีนะเอาเป็นแบบนี้แม่มเลยเรื่องชุดนี่ต้องถอดออกก่อนนะครับนะเพราะว่าชุดมันต้องใหญ่ประมาณนึงนี่ชุดอย่างนี้อันนี้มันชุดเอวนี่หว่าชุดลูกน้องนะครับ ฉันไม่รู้จะใส่ชุดไหนให้ซานต้านะครับนะเอาเป็นแบบนี้แหละผมว่าเขาท่าสุดละเนี่ยเหมาะจะเป็นซานต้าสุดละผมว่านะ นี่ซานต้าผมนะครับเดินเหมือนคนขี้เมายังไงไม่รู้อ่ะเจอนักศิลปะเอาละโอ้ต่อยนักศิลปะเว้ยเฮ้ยนักศิลปะบอกโอ้กลับมาต่อยฉันทำไมเนี่ยโอ้นี่แหละนี่แหละเอาจ้าน่ะโอ้จ้าอ้าว โห แม่งโหชิบหายต่อมาด้านอาวุธเนี่ยซานต้าถืออาวุธอะไรดีนะครับในปีที่แล้วเนี่ยผมเคยสร้างไว้นะคือผมทำให้มันปล่อยของขวัญออกมาเยอะๆใช่ไหมปีนี้ผมก็จะทำแบบนั้นแหละผมว่าเข้าท่านะนี่ใช้อันนี้ไหมของพลังของเซนเซแล้วจากนั้นเราก็ปรับ ให้ปล่อยของขวัญออกมานะครับซึ่งมันสามารถทำได้ไหมวะถ้าทำได้นี่แหลมเลยนะเนี่ยนะครับนะปล่อยของขวัญออกมาแทนเนี่ยซึ่งแต่ก่อนมันทำได้นะแต่ก่อนก็คือมันจะมีรูปของขวัญออกมานะครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอุ้ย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  ปล่อยนกคู่ <laughs> หรือว่าจะเป็นนี่ลูกอะไรสักอย่างนะครับนะนี่โยนไปเลยตุ้มหัวแตกมาขานั่นโอ้ยหัวผมแตกครับแม่ซานต้ามันโยนหินใส่หัวผมนะครับเอาซานต้ากูตายหรือว่าโยนธนูของเทพเจ้านะครับนะนี่โยนธนูนี่โอ้เอาไปกินซะนี่ข้ามีธนูของเทพเจ้านี่โอ้โหโคตรร้ายกาจนะครับนะและที่จริงมันก็มีของขวัญนะปล่อยของขวัญออกมาแต่ประเด็นก็คือมันปล่อยได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเท่านั้นนี่โยนไปปุ๊บไม่รู้ออกเป็นตัวอะไรนะครับอุ้ยนะครับออกเป็นหัวหน้าข่อยนะครับนะหัวหน้าข่อยโจรสลัด แล้วมันก็ปล่อยแค่ครั้งเดียวแล้วก็ตายโอเคนะครับนะโอ้โหของในหมอดโคตรเยอะนะครับนะลองอันนี้กระเป๋าอะไรวะเนี่ยลองดูอุ้ย ซานต้ากูเป็นไรอ่ะเฮ้ย ช่วยด้วยโอ้โหตะกี้เกิดอะไรขึ้นกับฉันวะเนี่ย ไอกระเป๋านี่น่าจะทำอะไรไม่ได้นะดูจากคาดเดานะดูมัน นอกจากจะทำให้ซานต้าถือยากแล้วแถมยังทำอะไรไม่ได้อีกเฮ้ยแต่ก็ต่อยคนตายไว้หนึ่งเว้ยบาทหลวงว่าไงบาทหลวงบอกอู้จะทำอะไรไม่เป็นเนาะจะได้แต่ฮิวซานต้าบอกก็ได้งั้นแกก็ไม่ต้องฮิวนี่ไง โดนเลย นี่ท่านผู้ชมหรือว่าจะให้ซานต้าถือสมุดโน้ตแห่งความตายโอ้โหนี่นี่นี่ตายซะนี่โอ้โคตรเจ๋งนะครับโคตรเท่ เอาเป็นอย่างนี้ไหมท่านผู้ชมนี่ซานต้าเอาเป็นซานต้าหัวร้อนแม่มเลยไหมนะครับเอาเป็นซานต้าพลังโหดเลยไม่ต้องแจกของขวัญแล้วผมขี้เกียจสร้างแล้วหาของขวัญเนี่ยนี่เอาเป็นซานต้าหัวร้อนนะครับนะโอ้แม่งกูจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าคริสต์มาสนี้เพราะว่าท่านจะให้ผมเอาของขวัญนี่แม่งคงไม่ใช่แล้วแหละซึ่งซานต้าของผมนะครับจะปล่อยพลังเวทแล้วกันนะครับนะนี่ซึ่งให้มันปล่อยลูก magic missile นะครับนะ ดูซิเป็นไงนะครับ โอ้โหเอาดิเอาดินี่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 ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะอ้าวกูตายเริ่มอัพพลังเลือดให้มันนะครับนะ เฮ้ยท่านผู้ชมเอาไปเอามาผมก็ไม่อยากให้ซานต้าหัวร้อนว่ะคริสต์มาสนี้มันต้องมีแต่สิ่งอะไรดีๆดิไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่อ่ะให้ซานต้าเหมือนเดิมแต่มีพลังเหมือนเดิมนะครับนะพลังมันดูเหมือนเป็นคนดีอ่ะมันไม่ใช่เหมือนใช่ตัวร้ายอ่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาพลังแบบนี้แหละนะครับเข้าท่านะซึ่งซานต้าเวอร์ชันนี้นะครับเอาเป็นเวอร์ชันแบบลอยได้เองแล้วกันนะครับนี่ฮ่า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 แล้วก็มี barrier ป้องกันด้วยนะครับนี่นะครับสุดยอดนะครับนะมาส่วนทางกายภาพนะครับผมจะ เอาเป็นเรื่องซานต้าเท่าไหร่ดีเอาประมาณสัก 500,000 แม่มเลยนะครับนี่นี่เท่านี้แหละนะครับส่วนไซส์ผมว่าต้องเพิ่มมา 1.5 แล้วกันตัวใหญ่กว่านี้หน่อยส่วนการตีเร็วเนี่ยก็นะครับประมาณ100อ่ะเอาประมาณนี้แหละลดส่วน damage นี่ประมาณ5ล้านไปเลยนะครับนะติดลบ5ล้านเอาละเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าซานต้าของผมจะโหดขนาดไหนไปดูกัน เอาล่ะตอนนี้ครับซานต้าก็ได้ลงมาแล้วนะครับโคตรเท่และประเด็นก็คือแล้วมันจะลงมาอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องมีดีลูกน้องนะครับเอลปล่อยของ ดีเข้าท่านะครับนะดีฮะลูกน้องฉันเตรียมปล่อยของขวัญให้แล้วฮ่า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 ท่านผู้ชมก่อนจะเริ่มเกมเนี่ยผมเริ่มบอกไปนะครับว่านี่เป็นการอัดคลิปก่อนที่จะมีการอัปเดตจริงของ TABS นะครับผมไม่รู้ว่า TABS จะมีการอัปเดตช่วงคริสต์มาสหรือเปล่าแต่ประเด็นก็คือผมจะไปพักต่างจังหวัดก่อนที่จะมีการคริสต์มาสก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องทำคลิปตัวนี้ก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เห็นคลิปอัปเดตของเกม TABS อย่างแน่นอนหรือว่า ARBS นะครับนะเพราะว่าผมจะเล่นไปก่อนนะฮะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาละครับเปิดฉากแรกนะครับซานต้าจะต้องมาเจอกับนี่ป๊อปแคทนะครับนะป๊อปแคทแบบเมียวโอเคเหมียวซ่าเหมียวซ่ากดคลิกนะครับพุ่งไปแล้วเอา ฆ่าครั้งเดียวตุ้มตายเฮ้ยป๊อปแคทตายเลยว่ะครั้งเดียวฮ่าฮ่าฮ่าข้าซานต้าวันนี้ต้องเป็นวันของข้าคริสต์มาสใกล้มาถึงแล้วนะพวกเอลฮ่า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 พวกเอลยังไม่ได้ปล่อยของขวัญเลยนะครับนะ มาต่อมานั้นเจอพวกฝูงยุงแม่มเลยนะครับฝูงยุงบอกมี ดูดเลือดซานต้าแล้วพวกเราดิเอาละเว้ยดูเลือดซานต้าซานต้านะครับปล่อยพลังโอ้ยเม็ดนางฟ้านะครับนี่โอ้ยเอาแล้วเว้ยแล้วโอ้ยพวกนี้เอลนะครับปล่อยของขวัญแล้วเว้ยเฮ้ยนี่โอ้โหแต่ละตัวของขวัญที่มันปล่อยออกมาคือมึงชิบหายอ่ะมึงชิบหายจริงๆอ่ะโอ้โหของขวัญปล่อยออกมาทีนึงโอ้โหแต่ละตัว คิดว่ามันกากๆไว้แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหดูดิมีปอบผีฟ้าด้วยนะครับบ้าบอเอาล่ะผมว่าด่านซานต้าเนี่ยเอาล่ะผมว่าถ้าผมเล่นคอนเทนต์ซานต้าผมว่าผมต้องเล่นด่านที่มันดูออกน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยนะซึ่งท่านผู้ชมเคยดูผมก่อนหน้านี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคือมันมีการอัปเดตนะคุณท่านผู้ชมสามารถกลับไปดูได้มันมีด่านที่เป็นอัปเดตด้วยนะอัปเดตที่เป็นคริสต์มาสที่เป็นด่านสวยๆเลยนะครับสวยมากด้วยนะครับนะแต่ผมคง อยู่เล่นไม่ทันหรอกนะครับนะเพราะว่าผมน่าจะไปพักร้อนก่อนนั่นแหละที่ผมบอกไว้นั่นแหละนะฮะเอาล่ะต่อมาเจอเจ้า Huggy wuggy นะครับนะซึ่งหน้าตามันเหมือนปลาช่อนผสมปลาทูรวมกันนะครับเฮ้ยไม่ใช่เอาละลุยเอาแล้วซานต้าบอกโอ้ฉันจะฆ่าแก นี่ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนเจ้า Huggy wuggy นะครับบอกว่าฉันชอบของเล่นฉันจะกอดแอะไม่ได้กอดตายก่อนโอ้โหโอ้นี่ปล่อยออกมาแล้วนะครับนะโคตรโคตรโหดปล่อยตัวโหดออกมานะครับบ้าบอ แล้วต่อมาลองให้ซานต้าเจอกับเอลดูดิเอลบอกพวกเราทรยศแล้วซานต้าใช้แรงงานเราเยี่ยงทาสพวกเราจัดการซานต้าเร็วพวกเรามีของนี่โอ้โหซานต้าไล่ฆ่าทีละคนโอ้โหโดยการปล่อยพลัง แสงใส่ตัวนะครับเอลตายหมดเลยแต่ตอนนี้ของขวัญปล่อยออกมาแล้วเป็นไงของขวัญปล่อยออกมาก็ตายเถอะนะครับไม่มีทางรอดคุณไม่มีทางรอดได้หรอกนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับตายไปดินะครับของขวัญกูบอกว่ากูเพิ่งจะออกมาจากของขวัญกูก็ตายแล้วเลย เอาละครับต่อมาทั้ง4เผ่าใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเผ่าคาร์บอยเผ่าราชาเผ่าไวกิ้งเผ่าผีนะครับนี่โอ้โหมีทหารมาเพียบนะครับหยุดกองทัพเอลแค่กองทัพหนึ่งนะครับนะมาดูกันนะครับว่า ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะลุย มาแล้วนะครับเอาล่ะเอลบอกพวกเราถึงแม้พวกเราจะตีไม่เป็นแต่ของขวัญเราตีเป็นเว้ยนะครับเอาละนะครับไอ้พวกทั้ง4เผ่าโอ้โห โดนก่อนเปิดฉากนะครับโดนฟักทองโยนไปนะครับเอาแต่พวกเรารีบปล่อยของขวัญเร็ว ปล่อยออกมาแล้วครับโอ้โหเสกอะไรมาบ้างวะเนี่ยนะครับโคตรเยอะดีดิโอ้โหเสกหัวหน้ามันมาด้วยเว้ย <laughs> เสกหัวหน้าฝั่งนั้นมาด้วยนะครับนะคาร์บอยเอาละอุ้ยนี่ มีช้างด้วยช้างติดปืนกลดิมึงเอาดิเอาปะละนี่เดี๋ยวโอ้โหเอาละโอ้มีปอบผีฟ้าด้วยที่มึงเตรียมสวยได้เลยนะครับนะไอ้ทั้ง4เผ่านะครับนะโอ้โหดีมีช้างด้วยช้างเผือกนะครับเอาดิมาดิมาดิโอ้โหมีไอ้หอกโยนแรงด้วยนะครับเอาดิมีทอเทพเจ้าสายฟ้าด้วยมาหมดอ่ะนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่โอ้โหตัวอะไรบ้างวะเนี่ยงงไปหมดแล้วนะครับนี่ตายซะมีปีศาจหัวหน้าปีศาจกลายร่างด้วยนะครับโอ้โหตายทั้ง4เผ่าไม่มีทางสู้หรอกนะครับตายตั้งแต่ปอบผีฟ้าแล้วนะครับนี่เอาละตอนนี้เหลือกี่ตัวนะครับนะเหลือบักธนูตัวเดียวเฮ้ยแม่งหยังวะเหลือกูคนเดียววะกูสู้ตายนี่แน่อ่ะกูตายนะครับนะยิงใส่ช้างดอกเดียวเท่านั้นแหละไปหวันเลยนะครับนี่โอ้โหใครจะสู้นะครับโอ้เรียบร้อยนะครับชนะขาดรอย เอาละครับต่อมาซานต้าบอกโอ้คราวนี้ฉันต้องลงสนามเองเพราะว่าคราวนี้ฉันเจอกับนี่ไอ้หนมเม่งน้อยนะครับก็คือไซตามะเองนะไซตามะบอก จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ของฉันเอาละก๋วยเตี๋ยวไก่ยังไม่จบนะครับมุกนี้นะครับนะเอาละไซตามะบอก พลังมัดลม มาแล้วครับบัตรลมพวกเอลปิวแน่ปูโอ้โหแซนต้าบอกโอ้โหลมอะไรเนี่ยแรงยิ่งกว่าพัดลมฮาตาริซะอีกเอาละแก นี่ชี้หน้าไป โอ้โหไซตามะพยายามหลบแต่หลบไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ลูกแสงพลังของซานต้าตัวนี้นะครับนะมันเป็นแบบพลังติดตามนะครับนะโอ้โหมันจะตามไปทุกที่ที่คุณหลบนะครับไม่สามารถหลบได้นี่ไซตามะโดนเต็มๆโดนเต็มๆโดนไปดิแต่ไซตามะบอกเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันเข้าใกล้ฉันเข้าใกล้แกได้นะฉันจะต่อยหน้าแกหักเลยนะเอาแต่ตอนนี้นะครับพวกเอลปล่อยของขวัญแล้วนี่ปล่อยของขวัญออกมานี่ปล่อยของขวัญมาให้ไซตามะต่อยเล่นนะครับนะ อ่ะโอ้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 กูลายตายจริงเลยนะครับกับพลังแซนต้านะครับนะนี่พลังแซนต้าต่อยแบบสุดแรงโอ้โหโดนต่อยแล้วนะครับนะเรียบร้อยเขาเข้าหาตัวแป๊บเดียวนะครับต่อยครั้งเดียวตุ้มแซนต้าตายนะครับต่อมาพวกเอลที่เหลือนะครับยังมีของขวัญอยู่ไปเร็วพวกเรารีบปล่อยของเร็วเข้าเร็วเข้าไอ้ไซตามะมันบ้านะครับนะไซตามะบอกแง่นี่นะต่อยแม่มเลยโอ้โหมันต่อยโอ้โอ้ปิวไปโคตรไกลเอาแหละนะครับไซตามะบอกฉันจะต่อยแกให้หมดเลยนะครับนะตอนนี้กูพากเสียงใครก็ไม่รู้แล้วพากมั่วไปแล้วโอ้โหนี่พวกเราต่อยมันแล้วเข้าไอ้บ้าเอ้ยนี่โอ้โหต่อยปิวไปซีโคโลกเนี่ยนะครับแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย เจอมาไซตามะซอดี เอาไหนนี่ต่อยไปดิ จะมีใครห้าวกับฉันอีกไหมนี่จะต่อยไปดิ สุดโอ้สุดนะไม่มีทางปล่อยสายฟ้าโดนมันแน่นอนนะครับถ้าปล่อยทีละครั้งอย่างนี้ไม่มีทางโดนนี่โดนลมไปดิเป็นไงครับปิ้วหายไปเลย ตายนะครับเรียบร้อย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับตัวละครไทยเราบ้างนะครับพญาครุฑ พญาครุฑมาแล้วครับพญาครุฑบอกเฮ้ยพวกเราแยกกันไปทั้ง3มุมจัดการพวกเอลก่อน นี่โอ้โหแซนต้าจับไม่ทันหรอกนะครับแซนต้าบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ปล่อยพลังเวทเราไปอ้าวคืออะไรอ้าวโดนลำแสงของแซนต้านะครับ ตายไปดิครับรออะไรนะครับนะโอ้โหท่านผู้ชมนะครับระดับพลังของแซนต้าอยู่ในระดับ cosmic เท่ากับเทพเจ้าข่อยนะเอาไปเอามานะอาวุธของเทพเจ้าข่อยนะครับเท่าๆกันเลยนะฮะเอาละต่อมาต้องเจอกับนี่ตัวคล้ายๆกันนี่ต้องเจอโดนทกเจอโดนทกนิ้วเพชรเว้ยนี่นนทกจัดการมาเลยพวกขอแบบเบิ่มๆโอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้เฮ้ยตัวไหนอยากเจอนี่เอาดิต่างคนต่างจิ้มนะครับโอมเป็นไงนนทกตายหรือว่าใครตายก่อนแซนต้าเฮ้ยสูสีว่ะเอ้าแซนต้ากูตายชิบหายแล้วเอลที่เหลือโอ้โหเอลที่เหลือก็ตายสิครับรออะไรโอ้โหเอาแหละตอนนี้พวกเราโยนของใส่มันเร็วดิรวมโยนของใส่พวกมันเร็วดิโยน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 อะไรกันวะเนี่ยโดนทกลงนะครับนะฉันแค่ของขวัญนี่เอาไปกินซะเอาไปกินซะ เอาล่ะตอนนี้ฉันติด พิษเห็ดซึ่งทำให้ฉันนั้นฆ่าพวกมันไม่ได้เพราะตอนนี้ฉันกำลังโดนปั่นประสาทอยู่เอาละตอนนี้ครับพิษเห็ดมาหายเมื่อไหร่นะครับนี่มันใส่แน่นะครับไอ้นนทก โดนทกโดนฟาดตาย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 เอ้ยเอ้า เฮ้ย มันโดนตัวอะไรฆ่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่เคยเป็นไปได้นี่เอ้านนทศเลือดเท่าไหร่วะอ๋อนนทศ เลือดแค่ 5,000 เองนี่หว่าใช่ลืมไปนะครับนะตกใจหมดนึกว่านนทกเลือดเป็นล้านนะครับผมลืมไปนะครับนนทกเลือดแค่ 5,000 นะครับนะ แล้วต่อไปเจอกับไอ้ปื๊ดแล้วก็นี่หนุมานนะครับนะหัวหน้านำกลุ่มทีมนี้แล้วก็พวกเราอินทรีแดงนะครับเอาละมาดูกันนะครับนะฟิงไปแล้วหนุมานบอกว่าเฮ้อฉันเป็นหัวหน้าใหญ่สุดฉันจะเปิดเลยเจ๊กเจ๊กเจ๊กนะครับนะหนุมานถวายแหวนดีไอ้ปื๊ดเป็นตัวแทงให้กับทีมนะครับนะเอาละตุ้มตายจบเกมอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้วนะฮะจบเลย มางั้นโอเคนะครับกองทัพเอลมีระดับเท่านี้นะครับนะต่อมาก็ต้องเจอกับนี่กองทัพ Squid game แม่มเลยนะครับดี น้องดอบอกฉันก็มีเหมือนกันค่ะเอาละมาดูกันนะครับว่า พลังของแซนต้าที่ระดับ cosmic เหมือนเทพเจ้าข่อยหรือว่าจะต้องมาเจอกับนี่เฮ้อน้องดอเดี๋ยวหนูจะจัดการให้ดู เอาละแซนต้าแม่งกันได้ทุกนัดเลยนะครับฉันกันได้หมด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 เฮ้อต่อไปก็แค่น้องดอใช่ไหมในซีรีส์ Squid Game จะตายซะโอ้โหน้องดอบอกเอ๊ะยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยตายนะครับนะ แซนต้ามันระดับ cosmic เนี่ยมันโหดอะนะครับนะดูดิแม่งมีท่าเดินชักกระตุกอีก ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับคงจบกันไปที่นี่ครับอาวุธของเทพเจ้าข่อยโอ้โหว้าไปแล้วนะครับแซนต้าถึงกับงงโอ้โหจะทำผมเลยครับพี่ เฮ้ย ไม่หนังวะเฮ้ย เอา
เอาละครับตะกี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมมึนงงมาก เพราะว่าพลังของเทพเจ้าข่อยนั้น มันไม่สามารถที่จะตายได้อย่างง่ายๆ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นกับแซนต้า แล้วคุณจะพากย์เสียงมันทีวีไดเรกทำไมเนี่ย บ้าเอ้ย
เอาละครับตอนนี้แซนต้านะครับโอ้โหจัดการอาวุธของเทพเจ้าข่อยได้นะครับน้องแซนต้าบอก
โอ้มันเป็นเรื่องสบายๆที่แซนต้าจะจัดการได้ เพราะว่าแซนต้ามีระดับพลังเท่ากับ cosmic เทพเจ้าข่อย และตอนนี้แซนต้าอยู่ไหนโอ้แซนต้าอยู่สวรรค์และแซนต้าจะต้องเจอกับใคร
เจอกับข้ายังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยเสียงใคร
หาฉันไม่เจอใช่ไหมล่ะ ฉันอยู่นี่ต่างหากเห็นฉันไหม ไปหาซูมกันเองนะว่าถือตัวอะไรแล้วรอดู EP หน้าละกันฮ่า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 